แนวทางวันนี้ by คอบอลเต็งนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กันวันที่ สี่ กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้มีพรีเมียร์ลีกในสองคู่ก็จะมีไบรตันกับเลสเตอร์แมนยูอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ผมจะพูดถึงลีกอื่นๆอย่างละคู่ละกันนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันสี่คู่เช่นเคยนะฮะเริ่มต้นกันที่คู่แรกนะครับไบรตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับตอนนี้เนี่ยสถิติทางด้านของเลสเตอร์เนี่ยค่อนข้างได้ย่ำแย่นะครับตอนนี้อยู่อันดับยี่สิบนะครับ เรื่องของราคาเนี่ยไบรตันนะฮะต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะซึ่งถือว่าแพงพอสมควรนะครับโดยการพบกันแบบ Head to Head เนี่ยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นไบรตันชนะไปหนึ่งเกมนะครับแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งเกมนะครับ สองหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง ทางด้านเจ้าบ้านไบรตันตอนนี้นะครับถ้าตัด บอลถ้วยออกเหลือเพียงแค่ในลีกนะครับในลีกตอนนี้เนี่ยก็เตะมาแล้วห้าเกมนะครับ ชนะไปสามจากห้าเสมอหนึ่งแพ้เพียงแค่หนึ่งเท่านั้นซึ่งถือว่าผลงานใช้ได้เลยนะครับตอนนี้แต่ว่าแพ้ทีมอย่างฟูลแลมเนี่ยก็ถือว่า อืมอาจจะดูแย่หน่อยนะแต่ว่าทางด้านของฟูลแลมก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันในฤดูกาลนี้นะครับโดยก่อนหน้านี้ชนะแมนยูชนะเวสต์แฮมชนะลีดยูไนเต็ดนะครับเสมอนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือแพ้ฟูลแลม ในการเล่นโดยรวมตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยผมถือว่าก็ก็ใช้ได้เลยนะก่อนจบฤดูกาลทางด้านของไบรตันเนี่ยแพ้เป็นแค่เกมเดียวเท่านั้นคือแพ้กับแมนซีเท่านั้นนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะดีการเล่นในบ้านสองเกมล่าสุดในฤดูกาลนี้เนี่ยก็ยังไม่แพ้ใครนะครับแต่ว่าก็มีหลุดเสมอบ้างนะครับเจอกับนิวคาสเซิลก็เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะฮะ แล้วก็ทีมเยือนนะครับอย่างเลสเตอร์ เลสเตอร์ตอนนี้นะครับถ้าดูห้าเกมล่าสุดตอนนี้ตั้งแต่เปิดฤดูกาลเข้ามาเนี่ยนะครับทางด้านของเลสเตอร์เนี่ยยังไม่ชนะใครนะครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปถึงสี่ซึ่งถือว่าผลงานย่ำแย่มากๆนะครับก็พอเข้าใจได้เพราะว่าทางด้านของเลสเตอร์เนี่ยปล่อยนักเตะออกอย่างเดียวนะครับแทบจะไม่ได้ค่อยหาเข้าเลยทำให้อ่าในทีมเนี่ยอาจจะมีปัญหานะในส่วนนี้นะครับ ก็โดยรวมกันอย่างนี้ละกันนะไม่ต้องพูดถึงการเล่นนอกบ้านหรอกนะครับ เกมที่แพ้เนี่ยแพ้อะไรบ้างแพ้อาร์เซนอลแพ้เซาท์แพ้เชลซีแพ้แมนยูนะครับแล้วก็เสมอเบรนท์ฟอร์ดมาอ่ะสำหรับคู่นี้นะครับผมถือว่าสถิติเนี่ยห่างกันมากนะครับ แต่ว่าทางด้านของเลสเตอร์เนี่ยเลสเตอร์ก็ยังเป็นเลสเตอร์นะแต่อาจจะไม่ได้ดีมากแต่ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยไบรตันเนี่ยต่อค่อนข้างที่จะแพงเลยนะครับต่อครึ่งควบลูกเนี่ยโอ้โหหนึ่งลูกเนี่ยกินครึ่ง นะครับถามว่าอยากต่อไหมก็โอกาสเสมอผมมองว่าเลสเตอร์เนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะเสมอเก็บแต้มหนึ่งได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของราคาต่อรองคู่นี้นะผมจึงไม่แนะนำเลยนะครับก็จะแนะนำไปที่สูงต่ำมากกว่านะครับทางด้านไบรตันนะถ้าดูจากสถิติเนี่ยเสียประตูเพียงแค่สามประตูเท่านั้นนะครับในฤดูกาลนี้นะห้าเกมล่าสุดส่วนเลสเตอร์เนี่ยโดนถลุงเยอะหน่อยนะครับโดนไปสิบเอ็ดแต่ว่าก็ยิงได้พอๆกันเลยนะครับยิงไปคนละหก อ่า หกลูกนะครับ ซึ่งถือว่า ก็ยังก้ำกึ่งนะครับสูงต่ำคู่นี้เนี่ยเปิดอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า นะครับผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะจบกันที่เสมอ ศูนย์ศูนย์ หรือ หนึ่งหนึ่ง นะครับมองว่าไบรตันเนี่ยก็อาจจะชนะได้นะครับแต่ผมก็ไปทางด้านของสูงต่ำเนี่ยนะครับจะดีกว่านะครับมองว่าเกมนี้นะครับไม่ถึงสามลูกนะครับคู่แรกวันนี้นะครับฟันธงต่ำไบรตันนะครับ สองจุดห้า ต่อกันในคู่ที่สองนะครับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลนะครับเกมนี้เนี่ยแมนยูเป็นเจ้าบ้านนะครับราคาเนี่ยต่ออยู่ที่ปปนะครับอันดับห้ากับอันดับหนึ่ง โดยผลงานการพบกันแบบ head to head นะครับในฤดูกาลที่ผ่านมา สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ย สลับกันชนะไปคนละหนึ่งเกมนะครับแมนยูชนะไปหนึ่งเกมอาร์เซนอลชนะไปหนึ่งเกม สามสอง กับ สามหนึ่ง โดยทางด้านเจ้าบ้านแมนยูตอนนี้นะครับฟอร์มสามนัดล่าสุดแมนยูถือว่าทำผลงานได้ดีขึ้นนะครับอาจจะยังไม่ดีไม่ที่สุดนะแต่มองว่าก็ดีขึ้นนะครับโดยสองเกมแรกในการแพ้ไบรตันกับเบรนท์ฟอร์ดไปแล้วเกมที่สามเนี่ยชนะลิเวอร์พูลนะครับเกมที่สี่ชนะเซาแล้วก็ล่าสุดเนี่ยชนะเลสเตอร์มา หนึ่งศูนย์ นะครับ โดยรวมเนี่ยผมยังมองว่าเกมที่แมนยูเจอกับเลสเตอร์เนี่ยอันนี้ก็ยังสุ่มเสี่ยงนะครับจริงๆเนี่ยโอ้โหโอกาสทางด้านของเลสเตอร์เนี่ยก็เกือบตีเสมอได้เหมือนกันนะครับแต่ช่วงท้ายเกมเนี่ยก็อาจจะเหนื่อยแล้วนะครับทำให้ใช้โอกาสค่อนข้างที่จะเปลืองไปนะครับสำหรับเลสเตอร์อ่ะแมนยูผมถือว่าผลงานตอนนี้โอเคขึ้นมากนะครับแต่ถ้าเล่นเหมือนเจอกับเลสเตอร์เกมนี้เนี่ยผมมองว่ายังดีไม่พอที่จะเจอกับอาร์เซนอลในคืนในคืนนี้นะครับ ส่วนทางด้านของอาร์เซนอลนะครับห้าเกมล่าสุดเนี่ยทำมาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับห้าเกมล่าสุดเนี่ยชนะมาทั้งหมดไม่เสมอไม่แพ้นะครับกินราคามาสามจากห้านะครับยกหนึ่งเสียหนึ่งเนี่ยในในเรื่องของการกินราคาเนี่ยผมมองว่าก็ใกล้เคียงกันนะสำหรับทั้งคู่นะครับ โดยอาร์เซนอลเนี่ยชนะคริสตัลพาเลซชนะเลสเตอร์ชนะบอร์นมัธชนะฟูลแลมแล้วก็ชนะแอสตันวิลล่ามาในเกมนั้นล่าสุดนะครับเกมเจอกับแอสตันเนี่ยโอ้โหจริงๆเนี่ยก็ควรจะ ชนะห่างที่ สองหนึ่ง นะครับแต่ก็โอเคโดนยิงไปหนึ่งแต่ก็ยังชนะอยู่เก็บสามแต้มนะครับหนึ่งลูกกับสิบลูกก็สามแต้มเท่ากันนะครับอ่ะโดยรวมคู่นี้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยในเรื่องของการจบสกอร์เนี่ยผมถือว่าใช้ได้เลยในฤดูกาลนี้นะครับโดยโดยทางด้านของกาเบรียลเจซุสเนี่ยแทบจะมี ส่วนร่วมในหลายๆลูกนะครับน่าจะเกินครึ่งนะในเรื่องของการทำประตูเนี่ยถือว่าดีมากนะครับย้ายไปอยู่ถูกที่ส่วนแมนยู เกมนี้นะครับจะได้แอนโทนีนะครับที่ย้ายมาจากอาแจ็กนะครับก็ต้องรอลุ้นกันนะว่าเกมนี้เนี่ยจะได้ลงเป็นตัวจริงหรือเปล่านะครับเนื่องจากทางด้านของแมนยูเนี่ยโอ้โหกองหน้านะตอนนี้ก็มีปัญหานะครับในเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรแต่ทางด้านของเทนฮากยังมองว่ายังไม่ฟิตพอที่จะเป็นตัวจริงนะครับทางด้านของ มาซิยาลก็น่าจะพลาดเกมนี้นะครับก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับที่จะได้เห็นแอนโทนีลงเกมนี้เป็นเกมแรกนะแต่ผมคิดว่า ในส่วนตัวผมผมคิดว่าน่าจะลงเป็นสำรองมากกว่านะครับนาทีหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบก็ว่ากันไปนะครับแต่มองว่าแฟนแมนยูน่าจะได้เห็นนะครับ แอนโทนีในเกมนี้อ่ะสำหรับคู่นี้นะครับผมคิดว่าน่าจะมีสกอร์กันทั้งคู่นะครับสกอร์เนี่ยผมมองคู่นี้ไว้เลย สองหนึ่ง หนึ่งสอง นะครับน่าจะออกได้ทั้งสองหน้าดังนั้นคู่นี้เนี่ยผมก็จะมองไปที่สูงต่ำนะครับคู่นี้สูงต่ำเนี่ยเปิดมาอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับซึ่งถือว่าก็เยอะกว่าปกตินิดนึงนะครับโดยโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับสูงต่ำจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า นะครับแต่เกมนี้ผมมองว่าอ่ะน่าจะถึงสามลูกนะครับอยู่ที่ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะเท่านั้นนะครับ ดังนั้นคู่ที่สองวันนี้ฟันธงสูงแมนยูนะครับ สองจุดเจ็ดห้า ต่อกันในคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามเนี่ยจะไปทางด้านของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นแรงนะครับเปิดบ้านเจอกับล็องนะครับอันดับสิบสี่เปิดบ้านเจอกับอันดับสองราคาต่อรองอ่าต่อกันอยู่ที่ปอปอนะครับ โดยการพบกันเนี่ยในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับเป็นทางด้านของล็องนะฮะชนะไปทั้งสองเกมเลย สองศูนย์ และก็ สองหนึ่ง ซึ่งถือว่าทำผลงานมาได้ค่อนข้างน่าพึงพอใจนะครับ ส่วนทางด้านเจ้าบ้านแรงตอนนี้นะครับสถิติเนี่ยห้า ห้าเกมล่าสุดนะครับชนะมาเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นการชนะองเช่นะครับ แล้วก็โดนใบแดงไปสองตัวนะไม่แน่ใจว่าเกมนี้แดงตรงหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆเกมนี้เนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับในเรื่องของนักเตะโดนใบแดงนะครับการเล่นในบ้านเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรนะฮะคู่นี้เนี่ยผมก็ยังแปลกใจเลยว่าทำไมราคาเนี่ยถึงเปิดมาค่อนข้างที่จะต่ำแบบนี้แต่ผมก็ไม่ได้ดูล่วงหน้านะคู่นี้เนี่ยอาจจะไหลไปสักครึ่งลูกเนี่ยน่าจะมีนะครับอาจจะไหลไปครึ่งครึ่งควบเลยประมาณประมาณนั้นผมคิดว่าน่าจะถึงนะครับสำหรับทีมทีมเยือนอย่างล็องนะครับสถิติตอนนี้ห้าเกมล่าสุดเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะครับชนะมาถึงสี่จากห้าเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครแต่ในเรื่องของอ่ากินราคาในเข็บเนี่ยกินมาสี่จากห้านะครับเสียครึ่งไปหนึ่งโดยรวมถือว่าดีมากนะการเล่นนอกบ้านก็ไม่ธรรมดานะครับเก็บชัยชนะมาได้เป็นสัดส่วนใหญ่นะฮะโอ้โหคู่นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกใจอย่างที่ผมพูดนะทางด้านของแรงเนี่ยเสียประตูไปถึงสิบสองนะครับส่วนล็องเนี่ยเสียประตูเพียงแค่หกนะครับผลงานสวนทางกันอย่างริบลิ่วเลยนะครับแต่แรงก็โอเคได้เปรียบจากการเล่นในบ้านแต่คิดว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะต้านล็องไม่อยู่นะครับเกมนี้มองว่าล็องน่าจะชนะได้อยู่ที่ประมาณ สองศูนย์ นะครับถ้าไหลไปครึ่งลูกครึ่งควบลูกนะสมมุตินะถ้ามันไหลจริงๆผมมองว่าก็ยังเป็นราคาที่ยังน่าสนใจนะครับครึ่งควบลูกอาจจะได้น้ำล้นๆมานะครับแต่คิดว่าล็องเกมนี้น่าจะชนะไปได้ไม่ยากนะครับคู่ที่สามฟันธงต่อไปที่ล็องนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับจะโยกมากันที่ ลีกฮอลแลนด์พรีเมียร์นะครับจะเป็นคู่ของเอ็มเมนนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอ แซด อักมานะครับอันมาราคาต่อรองเนี่ยอยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติคู่นี้กันนะฮะสำหรับคู่นี้เนี่ยทางด้านของเอ็มเมนนะฮะสถิติการเจอกันเนี่ยต้องย้อนไปถึงปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็เป็นทางด้านของ เอ แซด อักมานะครับชนะไปได้ทั้งสองเกมหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ โดยทางด้านทีมเจ้าบ้านตอนนี้นะครับสถิติก่อนหน้านี้นะเล่นในดิวิชั่นสองเนี่ยผลงานผมถือว่าดีเลยนะครับใช้ได้ไม่ได้ถึงไม่ไม่ได้ใช้ได้แหละดีเลยพูดว่าดีเลยละกันนะครับแต่ตั้งแต่กระชับมิตรขึ้นมานะครับจนถึงเปิดฤดูกาลนี้นะครับ <coughs> ผลงานเนี่ย drop ลงไปมากนะครับถ้าดูย้อนหลังมาประมาณ หกเจ็ด เกมเนี่ยนะครับกินราคาเป็นแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งถือว่าน้อยมากๆนะครับ การเล่นในบ้านเนี่ยถ้าถ้าดูตรงนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับสองเกมล่าสุดที่เล่นในบ้านในดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยก็ยังไม่แพ้ใครนะครับมีชนะกับเสมอมาแล้วก็ก่อนหน้านั้นถือว่าดีมากนะฮะส่วนทางด้านทีมเยือนอย่าง เอ แซด อันมานะครับสถิติเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับห้าเกมล่าสุดเนี่ยยังไม่แพ้ใครนะครับเรื่องของการกินราคากินมาถึงสามจากห้ายกหนึ่งเสียเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับดีมากๆเลยนะครับก็ยังแปลกใจนะว่าคู่นี้เนี่ยเรื่องของราคาเนี่ยจะเปิดต่อรองน้อยไปหน่อยนะครับถ้าดูตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ ครึ่งควบลูกนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะไหลไปสักลูกนะน่าจะมีนะครับส่วนการเล่นนอกบ้านของ เอ แซด เนี่ยนะครับก็ทำผลงานมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับห้าเกมล่าสุดเนี่ยแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะฮะในเรื่องของการทำประตูนะครับก็ถือว่าสวนทางกันเหมือนเดิมนะครับก็ทีมมันก็ต่างชั้นกันพอสมควรนะครับห่างกันอยู่เก้าอันดับนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมคิดว่า เอ แซด เนี่ยน่าจะยิงได้นะครับน่าจะชนะเก็บสามแต้มไปได้แต่จะกี่ลูกอันนี้ต้องลุ้นกันนะครับแต่มองว่าไม่ไม่เป็นปัญหานะครับสมมุติว่าต่อหนักๆเลยต่อหนึ่งนะครับยิง หนึ่งศูนย์ ก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับก็อาจจะทำสเต็ปลุ้นลูกสองกันไปนะครับผมมองว่าโอ้โหคู่นี้ก็น่าสนใจนะครับดังนั้นคู่นี้นะครับคู่ที่สี่นะครับเอ็มเอ็นเจอกับ เอ แซด อันมานะครับผมฟันธงให้ต่อไปที่ เอ แซด อักมานะครับ สี่คู่วันนี้เนี่ยโอ้โหน่าสนใจนะโดยเฉพาะสองคู่สุดท้ายนะผมย้ำด้วยนะสองคู่สุดท้ายเนี่ยน่าสนใจมากนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับลุ้นกันเหนื่อยนะครับแมนยูอาร์เซนอลนี่ถือว่าน่าสนใจน่าดูมากๆก็ไม่น่าจะพลาดเลยนะสำหรับแฟนแมนยูกับอาร์เซนอลนะครับที่จะดูนัดนี้อ่ะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสี่คู่วันนี้นะครับเริ่มต้นกันที่ไบรตันเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์นะครับคู่นี้ฟันธงไปที่สกอร์ต่ำ สองจุดห้า นะครับ คู่ที่สองเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับอาร์เซนอลคู่นี้เนี่ยผมฟันธงไปที่สกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า นะครับ คู่ที่สามนะครับเป็น อ่าแลงนะครับเปิดบ้านเจอกับล็องนะครับเกมนี้ฟันธงต่อไปที่ล็อง ส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นเอ็มเมนนะครับเปิดบ้านพบกับ เอ แซด อักมาคู่นี้ฟันธงต่อไปที่ เอ แซด อักมานะครับราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือ หนึ่ง ลูกนะครับสี่คู่วันนี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครดูแล้วถูกใจนะครับฝาก Subscribe กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคอบอลเต็งพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ